พรุ่งนี้แล้วกับการที่แบบว่าจะเปิดตัวแดนเซอร์ใหม่ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่า แต่พรุ่งนี้น่ะ มีแดนเซอร์คนหนึ่งมาสมัครที่ลงคลิปไปนะครับ พี่น้องที่ลงคลิปไปเรื่องลุ้นว่าน้องแดนเซอร์ใหม่ผู้ชายคนเนี้ย จะผ่านเข้ามาอยู่โตเกียวมิวสิกไหมเพราะว่าอย่างเพราะตอนเนี้ยแดนเซอร์เขามันก็มีกีตาร์มีน้องอาร์ตชอปเปอร์เพื่ออีกอาร์ตชอปเปอร์กีตาร์แม็กซ์ซาลัน
บอล
บอล
เป็นปะนั่นติชื่อบ่ได้
มันหลายคนเนาะแล้วก็วิทย์ก็ตอนนี้คือ
พักผ่อนอยู่
รักษาตัวอยู่ <laughs> พักผ่อนอยู่รักษาตัวอยู่นะครับ พี่น้องแล้วห้องก็เลยต้องหาแดนเซอร์ใหม่มาประจำเลย เพราะว่าอะไร เพราะว่าการรักษาตัวเราก็ไม่รู้จะรักษาตัวนานแค่ไหนนะครับผมส่วนงานเราก็ต้องเดินแล้วมันต้องเต้นหกอยู่แล้ว มันต้องเต้นหกคนก็เลยว่าประกาศรับแดนเซอร์แบบบ่ได้ประกาศลงเฟซประกาศลงหลังบ้านนี่ล่ะแบบ privacy ก็เลยได้มาออดิชั่นคนในออดิชั่นเนี่ยคือหน้าตาดีหุ่นดีมีความสามารถก็เลยว่า เดี๋ยวมาออดิชั่นกันพรุ่งนี้แล้วให้ FC ตัดสินกันช่วยกันพรุ่งนี้ ว่ามืออื่นนี่สิผ่านขอรอบบออันนี้บ้านได้รับดีบ้านได้รับ แต่ว่าเบิ่งก็ว่าสิเขาตากรรมการบอมืออื่นนี่ใส่บอยศิริพี่บอยศิริชัย แล้วก็กรรมการทั้งสองท่านกรรมมานี่ <laughs> พี่โน้ตเอาย่ายไปเฮ็ดเร็วๆเฮ็ดอย่างแน่ๆนี่พี่โน้ตเร็วๆเฮ็ดอย่างไรตอนนี้ขยายแล้วเต็งตึงนี่บอกเลยลูกค้านี่บ่ต้องบอกถึงทั่วโลกทั่วประเทศนั่นละบันเนียนบันนี้สิเอาพี่บอยศรีชัยและกรรมการสองคนนี่มาตัดสินซอยเลยว่า รับขอได้บอได้ซื้อผู้นี้เอาผู้บริหารวงหมอลำใจเกินร้อยเนี่ย มาตัดสินคัดเลือกให้เลยนะคิดว่าที่ไหนพี่น้องคักบ่คักเขาบ่ตัดสินเองแล้วเขาชอบตัดสินเองแล้วมืออื่นเนี่ยแข่งกันเนี่ยเขาก็บ่ตัดสินแล้ว ให้คณะกรรมการสามท่านกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิตัดสินไปเลย ผู้ที่มีความสามารถตัดสินได้ตัดสินไปเลยแดนเซอร์ใหม่ก็ตัดสินเลย ให้พี่บอยศรีชัยตัดสินเลยพรุ่งนี้ ส่วนพี่บอยศรีชัยจะเอาใครมาด้วยนะอันนี้พูดไม่ได้ต้องรอติดตาม